สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าโคลาโบสิงหาคมที่จะมาถึงนะครับ จะเป็น combo ในทิศทางไหนอ่ะเพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าโคลาโบเดือนหน้าจะเป็น combo ความสามารถอะไรอ่าหรือว่าเราชอบนะ combo ความสามารถอะไรใช้ combo อะไรกันอยู่มาคอมเมนต์บอกกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะส่วนผู้เล่นนะครับที่อาจจะเป็นผู้เล่นมือใหม่นะหรือว่าจะเล่นกันมาหลายเดือนแล้วนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าถ้าจะเอา combo แบบจริงๆจังๆผมว่ามันอาจจะยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า combo ที่ดีที่สุดก็คือ combo ที่เปิดได้นะครับฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นส่วนใหญ่อาจจะเป็นสายฟรีนะครับเป็นสายแพ็คหรือว่าเติมน้อยฉะนั้นเนี่ยการหา combo โหดๆเนี่ยโหผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาเป็นปีอยู่เหมือนกันนะอ่ะซึ่งพื้นฐานเราอาจจะจัดทีมเล่นแบบพื้นฐานก็ได้เน้น Ranger ตัวเก่งๆเอาไว้ก่อนอ่าใช้ combo ทาง skill ไปก่อนก็ได้นะส่วน combo ความสามารถเนี่ยคือในลีกระดับสูงครับเกมตั้งรับมันจะโหดแน่นอนถ้าเกิดทีมมี combo ความสามารถที่เป็น meta ในช่วงนั้นๆอ่ะจริงๆเนี่ยตอนนี้เราเห็นเลยนะครับว่า combo ความสามารถตึงๆเยอะมากอ่าจะใช้ Ranger ทางไหนเนี่ยผมว่ามันก็ยังโหดได้อยู่นะแล้วมันก็จะโหดมากๆในเกมตั้งรับเพราะว่าเวลาบอดโหดเนี่ยความสามารถจะติดค่อนข้างเกรียนเป็นพิเศษอ่ะผู้เล่นมือใหม่นะหรือว่าผู้เล่นเนี่ยจะเล่นกันหลายเดือนครับก็อดทนนะสู้ๆกันไปนะครับรอดูกันว่าจะเปิดได้ Ranger ในทิศทางไหนอ่านะครับมายกระดับทีมนะครับ อ่ะส่วนของเดือนนี้นะ Ranger นะครับไม่มี combo ความสามารถเป็น combo ทาง skill ก็ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะยกลอยขึ้นไปถ้ามีเกียร์ดีๆก็ตายได้นะครับหรือยกลอยขึ้นไปลงมาจะถึงพื้นก็ใช้ตัว damage ซัดไปอ่าอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็น combo ทาง skill ก็ได้นะครับอ่ะใครอยากได้ Ranger นะอยากจัดเกียร์นะครับอยากจัดแพ็คนะผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอ่ะตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับอ่ะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับอ่ะตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้าเลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับใครพร้อมไปจัดได้เลยนะจะจัดของเดือนนี้หรือจะตุนไปเดือนหน้ายังไงก็ได้นะครับ เอาพื้นฐานก่อนนะสำหรับเพื่อนๆที่ combo ความสามารถโอ้ยังไม่ได้ทิศทางไหนเลยนะครับทักทางหนึ่งนะคือจริงๆเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องสองอย่างหลักๆนะครับก็คือหนึ่งในช่วงเวลาที่เราสร้าง ไอ ดี มามันเป็นช่วงที่เกมเนี่ยเท combo ทางไหนมาเป็นพิเศษนะครับกับสองก็คือเปิดได้หรือเปล่าคือบางคนอาจจะแบบว่าก็อยากได้แหละ combo ทางเนี้ยแต่พอมันเทมาแล้วเราก็เปิดไม่ได้เราจะไม่ได้เติมอะไรมากมายนะฉะนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ หลายอย่างเรียกได้ว่ามีหลายปัจจัยนะทำให้เราจะได้ combo นั้นๆอ่ะพื้นฐานเอา Ranger ดีๆเอาไว้ก่อนอันนี้คือดีที่สุดนะครับอาจจะเล่นนะครับเป็น skill combo พื้นฐานก็ได้นะครับ เช่นอาจจะใช้ตัว reset skill อ่าสมมตินะเป็นตัวมันจิโร่นะครับ reset skill ก็คือเนี่ยนะ reset รอเอ่อเวลารอทักษะของ Ranger นะครับก็คือทำให้ cooldown skill เนี่ยมันกลายเป็นศูนย์แล้วมันก็ออก skill ทันทีนะครับ แต่อย่างที่บอกนะว่า reset skill แล้วเนี่ยบางตัวก็ไม่ได้รับ buff อ่ารับ buff ไม่ทันติดไม่เท่ากันติดไม่พร้อมกันก็มีเหมือนกันนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะโกงเกินไปครับแต่ว่า reset skill เนี่ยมันจะช่วยตัด cooldown skill Ranger นะครับแล้วก็ไปใช้กับ Ranger ตัว damage อ่ะมีตัว damage แบบไหนอาจจะมีตัวเมกูมินครับมีตัวบาวล็อกอะไรก็ว่ากันไปครับหรือจะมีตัวทางป่วนอาจจะป่วนเปลี่ยนร่างครับอาจจะเป็นเจม่วงนะครับอาจจะเป็นตัวของ ดาวินชีก๊อปปี้อันนี้คือใช้ skill ทางพื้นฐานก็เล่นได้นะครับอย่างตัวของเดือนนี้นะยกลอยไปนะครับกำลังล่วงลงมาเอาภาคพื้นทำ damage สอยไป ก็สามารถที่จะช่วยได้อยู่เหมือนกันครับหรือจะเล่นทางบินอ่ะซึ่งทางบินเนี่ยถือว่าเป็นทางที่อ่าผมว่าถ้ามีนะถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งแล้วจะไปให้สุดทางนะครับผมว่ามันก็เล่นง่ายอยู่อ่าเรียกได้ว่า ไอ ดี สายการบินตอนนี้เพียบเลยนะครับอ่ะอย่าง ไอ ดี นี้ยกตัวอย่างให้ดูเลยนะว่าถ้าสมมติผมจะเล่น combo ทั่วๆไปในทีมที่มีอยู่เนี่ยผมเอาจริงๆนะเล่นเต็มที่ก็เพชรหนึ่งอ่าสมมติเบียดเบียดเลยก็ Master สามนะครับแต่พอมาเล่นทางบินปุ๊บเนี่ยขึ้นตำนานไปเรียบร้อยนะครับอ่าคลิปก็มีให้ดูแล้วครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเล่นตัวบินนะก็ปั้นบินให้สุดครับที่เหลือก็อาจจะใช้ Ranger ตัวทางถึกทางป่วนอ่าของผมเนี่ยใช้ถึกอันนี้คือใช้ถึกนะแล้วก็ใช้เฮือกสุดท้ายอันนี้สำคัญมากจริงๆเนี่ยใช้แค่เฮือกสุดท้ายนะครับกับบินเนี่ยก็จบได้อยู่เหมือนกันนะอย่างเงี้ยผมใช้บาวฉลามนะครับปั้นมานะครับแล้วก็กุด Goblin Slayer มานะครับแม้กระทั่งตัวเจมกากๆนี่แหละเราใช้เฮือกสุดท้ายนะครับหรืออาจจะเป็นตัวอาซากุระมิกุแต่ว่าก็ต้องให้ได้ความสามารถเก้าดาวเป็นเฮือกสุดท้ายนะเนี่ยนำมาเล่นง่ายๆครับแล้วก็ combo ทางบินก็สามารถดันหลีกได้จริงอ่ะส่วนเกมตั้งรับก็ว่ากันอีกทีนะว่ามีตัวช่วยตัวเสริมขนาดไหนนะครับ อ่ะส่วน combo ความสามารถ hyper นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเดือนหน้าโคราโบสิงหาคมเฮ้ยมันจะเป็น combo ในทิศทางไหนนะจะยังแห่มาเป็นหยุดห้าวินาทีไหมซึ่งอันเนี้ยนะผมบอกเลยนะเป็นข้อมูลของทางผู้พัฒนานะครับเมื่อประมาณสักปีกว่าๆนะน่าจะเกือบๆสองปีแล้วล่ะเขาก็บอกนะว่าจะพยายามนะพัฒนาให้การจัดทีมมีความหลากหลายมี combo ทาง skill combo ทางความสามารถนะครับที่ค่อนข้างจะหลากหลายซึ่งตอนนี้ผมก็เชื่อเขานะเพราะว่าถ้าเราไปดูทีมบน top ตำนานเนี่ยมันเริ่มจะมีความหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่ว่าโอ้โหจะต้องใช้ทางเดียวกันตลอดนะเพียงแต่ว่าเอาตรงๆนะ combo meta มันก็ยังเทไปทางทิศทางใดทิศทางหนึ่งอยู่นะแต่ว่าเราก็เห็นนะครับว่ามีทีมที่หลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วเขาก็บอกว่าในรอบโคลาโบที่ติดๆกันเนี่ยเขาจะไม่พยายามไม่ทำความสามารถเดียวกันมาติดติดกันนะเพียงแต่ว่ามันก็มีล็อกของเขาอยู่ว่าแบบไอ้รอบนี้จะต้องเป็นตัวเก่งรอบนี้โคลาโบอ่า request เป็นพิเศษนู่นนี่นั่นอ่ะเป็นรายละเอียดเชิงลึกนะอันนี้ผมไม่รู้เชิงลึกนะรู้แค่ว่ามันก็มีจังหวะจังหวะการล็อกอยู่กันอ่ะอย่างรอบนะครับอ่าที่แล้วนะ Digimon Adventure แน่นอนครับพิเศษนะครับเพราะว่า เขาเอาหยุดห้าวินาทีเนี่ยมาอยู่ในความสามารถเก้าดาวนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่า น่าจะเห็นน้อยมากในตัวโคโลโบนะแล้วเอาหยุดห้ามาอยู่ในความสามารถนะครับด้วยความที่ว่าย้อนย้อนไปอีกนิดนึงเกิดชาตินี้เพียงเทพมันเป็นหยุดห้าวินาทีมาแล้วนะครับมันก็เลยไม่สามารถทำซ้ำได้ในความสามารถ hyper นะก็เลยถูกผลักออกไปเป็นความสามารถเก้าดาวอันนี้ผมใช้คำว่าเป็นการเลี่ยงบาลีของตัวเกมนะเพราะว่าถ้าย้อนไปลองดูนะครับไม่มีรอบไหนที่เป็นความสามารถอ่า hyper นะความสามารถ hyper มาซ้ำกันเลยนะหมายถึงในรอบโคโลโบเท่านั้นนะอ่านะครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ย มันก็จะเทไปทางหยุดห้าซะเยอะอ่ะย้อนไปอีกโคโรโบนะครับฟรีเลนนะครับก็เป็นความสามารถ barrier ทักษะอันนี้อย่ามาเลยผมว่าไม่โหดเอาจริงต้องตัว Ranger โหดจัดๆแบบเป็นตัวเดียวที่ครบเครื่องอยู่ในตัวเลย damage โหดๆอ่ายืนถึกๆอ่าหรือไม่ต้องถึกก็ได้ใช้ barrier ทักษะนะอ่าเอาเป็นแบบว่า damage โหดๆอ่า buff เจ๋งๆนะครับหรืออาจจะมีความสามารถเก้าดาวเป็น combo ความสามารถไปนะครับแล้วก็เป็น barrier ทักษะเอออันนี้ก็น่าจะพอได้นะเออนะครับ อ่าแบบนี้อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนย้อนไปนะครับเป็นโคโนซึบะ คือจริงๆนะเกมนี้นะเราเห็นอยู่เหมือนกันนะครับว่า อ่าหน้าโคโรโบเนี่ยไม่น่าจะทำเก่งนะครับปรากฏว่าทำออกมาเก่งมากๆนะอ่าอย่างแบบย้อนไปก็จะเป็นพวกชินจังอย่างนี้นะครับหรือว่าอย่างรีซีโร่อย่างนี้นะมาถึงเทียบกับตัวหน้าโคโรโบนะอ่านะครับรีซีโร่นะครับโคโนซึบะอะไรพวกนี้นะโหทำมาซะโหดโอเวอร์เกินเบอร์เลยนะครับอันนี้ก็เป็นหยุดห้าคือหลังๆเนี่ยมันเทมาทางหยุดห้าค่อนข้างจะเยอะอาทีพวกนี้นะพวกหน้าโคโรโบที่เกมก็บอกนะว่าคนตัวเทพหนึ่งนะครับ engagement เอาในเกม Ranger นะสูงแบบปรี๊ดมากๆเลยนะครับแล้วก็เอาคนตัวเทพสองเอากลับมาเอากลับมาให้โดนด่าไม่ยอมทำมาให้เก่งนะครับซึ่งมันก็ตามตามนั้นจริงๆนะอันนี้แอบน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะในส่วนตรงนี้ของเกม Ranger นะครับเหมือนอย่างที่บอกครับเขามีจังหวะล็อกของเขาแหละนะว่ารอบไหนอ่าต้องเก่งไม่เก่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับอ่ะอย่างรอบอ่าโตเกียวรีเวนเจอร์ก็หยุดห้าวินาทีอีกแล้วคือช่วงนี้มันเทมาทางเนี้ยตลอดเลยนะครับอ่ะย้อนไปเป็นออกปฏิบัติการส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นออกปฏิบัติการครับกับหยุดห้าเยอะมากอ่าซึ่งออกปฏิบัติการเนี่ยมันก็มีออกปฏิบัติการรอบสังหารออกออกปฏิบัติการตะตันใบกระเด็นอะไรก็กันไปนะก็จะวนๆอยู่แถวนี้อันนี้ก็เหมือนกันออกปฏิบัติการโอ้โหย้อนไปนี่คือวนลูปอยู่แค่นั้นนะกว่าจะเห็นครับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ย้อนไปจนถึง เอ่อน่าจะกุมภาปีหกหกโอ้โหเกือบเกือบจะปีครึ่งแล้วนะ ตรงนี้อ่านะครับเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับจริงๆบนท็อปตำนานมีบางทีมอยู่เหมือนกันนะเขาใช้ในเกมตั้งรับนะมีการใช้บากินะมีการใช้ตัวของโอริเวอร์นะครับแต่ว่าตัวของเดียโบกับริมูรุนะเออไม่ค่อยเห็นนะครับก็รอดูนะผมมองว่าเฮ้ยทางเพิ่มแร่ หนึ่งพัน เนี่ยจะกลับมาไหม กลับมาผมว่ามันโหดอยู่เหมือนกันนะผมชอบความสามารถนี้ตรงที่ว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ชอบเจอทีมแบบนี้ผมแพ้นะเพราะว่าพอเพิ่มแร่มา หนึ่งพัน ปุ๊บเนี่ยถ้าเราฆ่าศัตรูไม่ตายคือความโหดของเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะอ่านะก็คือมันสามารถติดกับ Ranger ทุกตัวเลยมันจะเป็นต้องกำลังปล่อยตัวอยู่หรือกำลัง cooldown อยู่นะตัวไหนที่ยังไม่ได้ปล่อยตัวก็โดนเพิ่มแร่ หนึ่งพัน ได้นะครับแล้วถ้าเราฆ่าศัตรูไม่ได้นะโอ้โหแบกแรกครับตัวหลังแอนจนปล่อยตัวไม่ได้เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเป็นทิศทางที่มีโอกาสมามากที่สุดก็คือเพิ่มแร่ หนึ่งพัน นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นออกปฏิบัติการนะครับหรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มความสามารถใหม่ๆไปเลยอ่าอันนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะเดี๋ยวประมาณกลางสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคงจะมี ได้รู้กันบ้างอ่ะประมาณหนึ่งแล้วกันนะอ่ะย้อนไปอีกสักนิดนึง นะครับก็ยังเป็นหยุดห้าอยู่เนี่ยอย่างที่บอกนะว่ามันก็มีจังหวะล็อกนะอย่างรอบ บี ศูนย์ เนี่ยออกปฏิบัติการนะแต่ว่ามีค่าแฝงเป็นการทำค่าแฝงมาโอ้โหเราย้อนไปนะกว่าจะเห็นเพิ่มได้ หนึ่งพัน โหดๆย้อนไปไกลมากแล้วก็ยังเป็นพวกหยุดห้าอยู่นะเออนะครับ นี่เนี่ยเนี่ยคนชนเทพหนึ่งนะเสียดายนะอ่านะทำเก่งก็เก่งกันอยู่แค่พักๆหนึ่งนะก็ไม่ได้อ่าต่อเนื่องอะไรมากมายนะอ่ะฉะนั้นเนี่ย มาคอมเมนต์กันหน่อยมาบอกกันหน่อยนะว่าอยากเห็นความ combo ความสามารถในทางไหนของรอบโคลโบนะครับซึ่งอันนี้ให้ความรู้กันนิดนึงนะครับ มีคนถามอยู่เหมือนกันอย่างเช่นทำไมโคลโบไม่ทำเป็นแสงมืดนะครับทำไมโคลโบไม่ทำเป็นแสงมืดก็ได้บอกไปแล้วนะว่าถ้าสมมติเขาทำมันจริงเนี่ยเราโอเคมาละที่จะต้องใช้กบม่วงนะครับในการปั้น max กบม่วงมันหายากกว่ากบอ่า ultra นะครับกบ ultra หาได้ไม่ยากนะแต่กบม่วงหายากนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับอ่าพอมันมาเป็นแสงมืดเก่าเอากลับมาไม่ได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ถูกซื้อไว้เพียงแค่ในรอบเดือนมันเท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องของตรงนี้นะครับที่ไม่สามารถทำได้นะครับหรือแม้กระทั่งโคโรโบมาเป็นตัวกันบินหรือตัวบินก็จะยังไม่เห็นเขาแบ่งส่วนเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแม้กระทั่งกลุ่มความสามารถนะอันนี้คืออย่างที่บอกก่อนนะครับว่าอนาคตมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ว่าเกิดไม่ได้นะแต่ว่าณปัจจุบันตั้งแต่เกมเปิดจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะคือเขาแยกสัดส่วนเอาไว้ชัดเจนนะครับอันอย่าง combo ตัวหนืดนะครับนี่ combo ตัวหนืดนะครับ combo ตัวหนืดและหนืดเหมือนกันบางคนก็จะแบบบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวโคโรโบต้องมีตัวหนืดและหนืดก็ยังไม่เห็นสักทีหนึ่งนะครับโดยปัจจุบันตัวหนืดนะครับอ่ายังอยู่ใน Ranger ตัวปกติกับแสงมืดเท่านั้นนี่เห็นไหม ไม่มีตัวโคโรโบเลยนะอ่านะครับแล้วก็แร่หนืดก็เช่นเดียวกันเหมือนกันเลยนะครับถูกจำกัดเอาไว้นะครับว่าจะอยู่แค่ Ranger ตัวปกตินะครับแล้วก็แสงมืดอ่าไม่ได้อยู่ในรอบโคโลโบฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็เลยคิดว่า เกมน่าจะยังแบ่งส่วนค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับ อ่านะส่วนจะมาในทิศทางไหนไม่รู้นะอ่ะตรงนี้ให้ความรู้นิดนึงคือเวลาเกมทำอะไรออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะทดสอบในเซิร์ฟทดสอบนะครับเขาก็จะไม่รู้ว่าพอผู้เล่นนำมาเล่นกันแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเกมมากน้อยแค่ไหนนะครับในยุคแรกนะอันนี้ให้ดูนะผมเชื่อว่าคนที่เล่นมานานรู้เลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนทำ battle แล้วก็เห็นเลยนะครับว่า ตัวอาม่ายืนหนึ่งมากๆในยุคนั้นๆ ส่วนหนึ่งนะครับก็คือความสามารถ hyper ตัวหนืดนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกสุดตัวเกมเนี่ยเขาทำตัวหนืดกับแร่หนืดมาคู่กันใช่ไหมอาม่าโยมินะครับแล้วก็ให้มันติด rate ความสามารถเท่ากัน ปรากฏว่าตัวหนืดอ่ะมันโหดกว่าเยอะมากๆ พอตัวเกมเริ่มจะดูว่าเฮ้ยไม่ได้ละมันโหดไปนะเขาก็ได้ปรับ rate การติดความสามารถเนี่ยให้มันลดน้อยลงนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ผมก็เชื่อว่าผู้เล่นเก่าๆน่าจะรู้ดีนะครับว่าอ่า Ranger นะครับ skill เหมือนกันอ่าความสามารถเหมือนกันแต่เอาจริงๆติดไม่เท่ากัน มีการแบ่งแยกนะ ตัวเลขในข้อมูลเกมเขียนเท่ากันหมดเลยครับ ไปแกะโค้ดดูก็เขียนเท่ากันหมด แต่พอใช้จริงไม่เท่ากัน เออนะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่ค่อยยึดติดนะว่าแบบเฮ้ยพี่ตัวนี้ติดตัวหนืดดีกว่าตัวนี้ไหมตัวนี้ติดและหนืดดีกว่าตัวนี้ไหมผมจะยึดแค่ว่านำมาใช้จริงแล้วดีไหมล่ะ ช่วยทีมเยอะไหมอ่าเกมนั่นเองเกมตั้งรับ ถ้าตัวไหนใช้ดีทาง skill ด้วยใช้ตัวนั้นไปเลยครับอ่านะฉะนั้นเนี่ยพวกกลุ่มความสามารถไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกตัวนะ อย่างแดนก็ไม่เห็นมีใครเอามาติดทีมนะครับอ่า อ่าอย่างตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะในยุคก่อนๆนะในยุคก่อนๆเนี่ยตัวตัวคนที่กองเชียร์ถูกนำมาใช้เยอะมากในยุคแรกๆนะครับ แล้วก็ อ่าอาม่านะครับอ่าเห็ดพิษนะครับ ตัวนี้มีบ้างอยู่เล็กน้อย ตัวนี้ก็เหมือนกันในอดีตนะใช้เยอะมากๆ เพราะว่ามันติดโกงอ่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องรอดูนะครับว่าเดือนหน้าโคโลโบอ่ะ combo จะมาในทิศทางไหนนะครับอ่ะส่วน combo ที่มันเข้ากันมากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ ใช้ใช้ใช้แบบเหมือนใช้ตรรกะพื้นฐานนะว่าตัวหนืดนะก็ควรจะต้องเข้ากันกับหยุดห้าวินาทีนะครับเพราะว่าจังหวะที่ตัวหนืดปุ๊บเนี่ยโดนหยุดห้าวินาทีเข้าไปอีกพอหยุดห้าวินาทีหายตัวหนืดมันก็ยังยังไม่ cooldown ไม่เสร็จอ่ะพอ cooldown ไม่เสร็จก็โดนติดหยุดห้าวินาทีไปอีกนะครับฉะนั้นเนี่ย combo เนี้ยมันจะเจ๋งที่สุดอ่าเพียงแต่ว่าณตอนนี้นะตัวหนืดเนี่ยมันถูก nerf ถูก nerf ความสามารถอยู่นะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็นอ่ะเดี๋ยวลองดูทีมบน top กันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่านะว่าณตอนนี้นะครับ combo ที่เห็นนะครับอันหลักๆเนี่ยเราจะเห็นเป็น อ่าหยุดห้าวินาทีอันเนี่ยตัวหนืดนี่นี่ตัวหนืดอ่าตัวหนืดกับนี่ตัวหนืดหยุดห้าอ่าโอเค อ่ะโอ้โหคำ combo หลากหลาย combo หลากหลายนะอ่านะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามันจะเข้ากันไม่สุดกับอีกอันนึงก็คือแร่หนืดกับเพิ่มแร่นะครับอ่าผมเคยเห็นมีคนใช้ครับอ่าแร่หนืดกับเพิ่มแร่อ่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นทีมไหนสักทีมหนึ่งนะอ่าเขาจะใช้ในเกมนั่นเองหรืออะไรก็ได้ครับเหมือนเคยเห็นอยู่นะครับว่าเขาใช้อ่าแร่หนืดนะครับกับเพิ่มแร่ด้วยความที่ว่าแร่หนืดเนี่ยตัว Ranger โหดๆนะครับเดี๋ยวขอดูคุณวัดนิดนึงนะอ่าอย่างแร่หนืดเนี่ยตัวเนี้ยบาล็อกมันเป็นแร่หนืดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวยมทูต อ่าอย่างนี้คุณวัดไม่ได้ใช้นะครับอ่ายมมาทูตนะครับอ่าบาวล็อกอะไรประมาณนี้ครับหรืออาจจะไกลทองในความสามารถเก้าดาวเนี่ยพวกนี้มันก็สามารถที่จะโหดได้แล้วครับแล้วก็ไป combo กับอ่าอาจจะเป็นบากิอย่างนี้นะโอลิเวอร์อันนี้เห็นมีอยู่นะเออส่วนริมูรุนะครับกับตัวเดียโบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเออฉะนั้นนะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนทางนี้อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูทิ้งท้ายนะเพราะว่ามีคนถามเข้ามาว่าปั้นตัวนี้ดีไหมนะครับคือเอามาเล่นง่ายๆแค่นี้พออ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะเอาแบบง่ายๆแค่นี้นี่ลองดูผมเล่นแค่นี้ให้ดูนะ อ่านะมันก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่า combo ผสมไปเลยบนเปไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะครับ อ่าตัวชิชิตัวใหม่ต้องดูให้ดีนะชิชิเนี่ยคือบอกเลยนะครับว่า อ่ะเดี๋ยวผมขอตีทีมนี้แล้วกันนะอ่าคงไม่ดามงดราม่าอะไรอีกนะ อันนี้ดูเกมตั้งรับ อ่าก็ชนะอยู่บ้างครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับว่าทีมนี้คือโหดมากๆอ่าแต่ว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไหมต้องดูก่อนนะอันนี้คืออย่างที่บอกครับ combo ถ้าเราไม่มีจริงๆก็เล่นแค่นี้ไปก่อนเออไม่ต้องคิดเยอะนะครับ อันนี้ผมอาจจะแพ้นะเพราะว่าอาจจะโดนหยุดห้าวินาทีจนปล่อยตัวไม่ได้นะครับแต่ว่าเราจะมีโอกาสปล่อยตัวนะครับประมาณสิบวินาทีอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยจะปล่อยตัวไม่ได้แล้วนะอ่าเพราะว่าไม่เหลือ Ranger ให้ปล่อยนะครับอ่าเดี๋ยวดูครับว่าเนี่ยจังหวะที่มัน cooldown อยู่นะเห็นไหมถ้า cooldown เรา ไวนะครับอ่าถ้า cooldown เราไวนะ เราจะไม่โดนหยุดห้าซ้ำนะครับ อ่าบึ้มไหมบึ้มไหมขอตีอีกสองทีอ่าไม่ทันครับ อ่าอันนี้คืออย่างที่เห็นนะว่า ถ้าสมมติผมมีตัวอื่นให้ปล่อยมาขวางอีกนะก็น่าจะน่าจะพอได้อยู่นะครับแต่นี้คือทีมโหดอันนี้คือทีมในกรณีที่แบบโหดมากจริงๆนะ อ่านี่บินมาอีกแล้วนะครับแต่เขาไม่มีการบินนะอัตเกียร์ยังไม่โหดเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวลองดูนะ อ่านะครับคืออย่างเงี้ยนะครับสมมติแบบเออไม่มี combo เลยเลยปั้นไม่ได้สักทีนึงครับเราเล่นง่ายๆก็ได้นะบินบวกเฮือกสุดท้ายครับ อ่าส่วนยกลอยก็คือเอามายกประวิงเวลาเฉยๆนะอาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ อ่านี่ดูนะเราใช้แค่บินอย่างเดียวครับบินสองตัวนะครับ อ่าดูดิจะไปต่อได้ไหมนะครับ อ่าไปครับ อ่าเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะมายืนขวางนะครับเราจะเรียกว่าดื้อด้านเจ็ดวินาทีอ่ะเดี๋ยวดูนะ อ่าโดนเฮือกสุดท้ายจะโดนยกลอยได้ไหมเหมือนจะโดนยกไม่ได้นะ เพราะว่าผมใช้อยู่นะครับก็ยังไม่เห็นมีการโดนยกลอยจากเครื่องสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวนี้ต้องทดสอบนะอย่างที่บอกครับว่าอ่าเราจะเน้นการทดสอบเป็นหลักนะครับ นี่อย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าเรามี Ranger ตัวใดตัวหนึ่งที่มันแบบไปสุดทางทางใดทางหนึ่งนะเราก็หาตัวนะครับมาเสริม Ranger ตัวนั้นๆน่ะให้มันโหดมากขึ้น อ่าเรียกได้ว่าไปช่วยยกระดับมันนั่นเองนะครับอย่างของผมเนี่ยถ้าตัวอื่นที่นำมาใช้เสริมผมก็ใช้ตัวหยุดห้านะเพราะว่าต้องการที่จะ นำมาแบบช่วยให้ศัตรูเนี่ยอย่างน้อยๆก็ให้มันปล่อยตัวลดลงสักนิดนึงไม่ให้เราแบบโดนประชิดป้อมไวไปนะครับ นี่อย่างนี้อ่าโอเคนะครับน่าจะรอดได้นะครับเพราะว่าเครื่องสุดท้ายอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับจังหวะ item สำคัญนะสมมติโดนประชิดป้อมมากๆนะครับ ตัว summon ที่มันตุ๋ยป้อมได้อย่างเช่นอนูบิสแบบนี้อันนี้ต้องระวังนะ เนี่ยแบบนี้ให้ดูนะครับจบว่าจบง่ายจบไวเลยครับไม่ต้องไปซีเรียสกับ combo อะไรมากมายแต่ความสำคัญคือเอ่อเราต้องจำตัวกันบินให้ได้นะคือบางคนอันอย่างเงี้ยตัว ตัวนี้แล้วก็นะ อ่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวกันบินนี่หว่าเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจำผิดจำผิดนะครับคือเราต้องจำตัวกันบินให้ได้นะตัวชิชิอย่างเงี้ยเป็นตัวใหม่อ่ะเป็นตัวกันบินนะครับอ่ามูลคนตัดไม้อะไรพวกนี้นะผมว่าตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับการเรื่องของการจำตัวกันบินนะครับส่วนพวกตัวที่เป็นความสามารถลอบสังหารเนี่ยอันนี้อันนี้แน่นอนนะว่ามันสามารถที่จะลอบสังหารตัวบินได้นะครับก็ก็เพิ่มจำนวนตัวบินมาแล้วกัน อ่าอย่างเงี้ยผมไม่ใช้ตัวกันบินนะอ่าผมวัดใจไปเลยนะครับว่าบินผมน่าจะตีได้หนักกว่า นี่แป๊บเดียวนะครับ นี่เท่านั้นนะครับการ เล่นเกม LINE Rangers ครับ combo มีหลากหลายครับ อ่าแค่เราเลือกจับ combo ที่มันทำให้เราไปรุ่งได้เนี่ยผมว่าโอเคนะถือว่าเป็นเป็นความเก่งกาจของแต่ละคนนะครับว่าแบบเฮ้ย Ranger มีทีมอยู่เท่านี้หรืออาจจะกุดหา Ranger ตัวเก่าๆที่แบบว่าเฮ้ยมันนอกสายตาไปแล้วบางคนอาจจะยังใช้แร่นืดอยู่นะครับบางคนอาจจะยังใช้จระเข้อยู่เลยนะอ่าจระเข้ก็มีข้อดีนะครับ skill ลึกนะครับ cooldown skill ต่ำนะครับทะลุกระเด็นบวกเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยแค่นี้มันก็สามารถที่จะนำมาใช้ให้มันโหดได้อ่าอย่างที่บอกครับว่าเกมนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่ว่าจะต้องเติมอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าเติมอย่างเดียวเนี่ยโอ้ยใครก็แบบได้ที่หนึ่งตำนานกันหมดแล้วสิมันก็ไม่ได้นะมันก็จะมีเรื่องของการแบบเฮ้ยทำยังไงให้เราชนะทีมนี้ได้ไวรวดเร็วอ่าจัดเกมตั้งรับให้มันอ่าอย่างน้อยๆก็ประวิงเวลาครับให้กว่าเขาจะชนะเราได้อ่ะมันต้องหืดขึ้นคอไม่ใช่แบบโอ้โหแดงเถือกแบบแบบหนึ่งวิแดงเถือกสามทีมแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้นะก็คือแบบเอาให้มันแบบว่า ตั้งรับอ่ะให้มันยื้อศัตรูให้ได้มากที่สุดอ่าอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการจัดทีมนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นหลักๆคือเกมตั้งรับแหละเพราะว่าเกมนั่นเองเอาตรงๆนะเราจัดทีมแบบไหนก็ได้ครับที่รู้สึกว่าใช้ทีมแบบนี้ชนะศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งก็อย่างที่เห็นนะเนี่ยจัดทีมแค่นี้ครับตัวบินอ่ะผมลงทุนนะอันนี้ลงทุนครับเพิ่มความโหดร้ายนะครับแล้วก็เครื่องสุดท้ายสามตัวนี่แบบนี้ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับในลีกเพชรของวันจันทร์นะนี่ดูนะเพชรสามนะครับในวันจันทร์ถือว่าก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับแต่ส่วนขึ้นตำนานเนี่ยขึ้นไปแล้วนะแต่ส่วนทางเสริมที่อีกสี่ตำแหน่งทำไมผมยังต้องใช้นะครับเพราะว่าคือพวกหยุดห้าอ่ะเดี๋ยวดูนะหยุดห้านะครับ อ่าหยุดเอาไปไหนแล้วล่ะ อ่ะหยุดห้าวินาทีนะครับเนี่ยผมมีอยู่เท่านี้ นี่มีอยู่ห้าตัวจริงๆอ่ะนำไปจัดวางได้เต็มๆเลยก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าผมเอาห้าตัวเนี้ยมาเล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ย มันมันไปได้ไม่ไกลนะเอาจริงนะตั้งรับผมผมไม่โหดนะเพราะว่าเกียร์ไม่ค่อยดีนะก็เลยเรียกได้ว่าก็นำมา นำมาใส่แบบว่าเพื่อที่จะเอามาเสริมๆไปเออประมาณนี้นี่เอามาหยุดห้าวินาทีนะครับแล้วก็เน้นเฮือกสุดท้ายกันไปนะ อ่ะโอเคมาคอมเมนต์บอกกันดีกว่าครับว่าโคลาโบสิงหาคมนะครับอยากจะเห็น combo ทางไหนอาจจะเป็นหยุดห้าก็ได้นะไม่ว่ากันนะอ่าหรือแบบจะอยากเห็นตัวอื่นและหนึ่งอะไรก็ไม่ว่ากันนะเพราะอย่างที่บอกครับว่าอ่าบางอย่างเรายังไม่เคยเห็นการมานะครับอนาคตอาจจะมาก็ได้นะอ่านะอยากเห็น combo ทางไหนชอบ combo ทางไหนใช้ combo ทางไหนอยู่นะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอ่ะส่วนตู้กาชานะนี่ผมก็ยังใช้นะเล่นบินนะครับอันนี้ก็ถือว่าป่วนยกร้อยนิดนึงก็ถือว่าป่วนได้ครับเพราะว่ายกขึ้นไปแล้วก็เอาบินเนี่ยตีป้อมไปนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอนครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่าห้าปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยนะครับและตอนนี้รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมที่ปลอดภัยถูกนะครับอ่านะครับรวดเร็วนะจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้าเลยครับแต่ผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับอ่ะใครพร้อมไปจัดได้เลยนะจะเติมเปิดเติมตูนเบอร์เดือนหน้ายังไงก็ได้ครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ